สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกะได้เวลาแล้วนะคะ ที่เราจะมอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆทุกคนในวงนะคะกะนี่ค่ะ หนูเหมาน้ำนะคะหนึ่งวันแจกทุกคนในวงนะคะ เพื่อเป็นการมอบความสุขให้กับวันตรุษจีนนี้นะคะ ทุกคนจะได้มีกำลังใจในการทำงาน แล้วก็มีพ่อฮักนะคะพ่อพ่อแม่เอาเครื่องใส่นะคะ มาแจกมีแป้ง มียาสีฟัน มีแปรงสีฟันนะคะ สามารถหยิบเลือกได้เลย คนละหนึ่งชิ้นนะคะ โอเคค่ะ
มันเอาผู้ละอันบ่แม่นเอาอย่างละอัน
พ่อคือเอาหลายแท้
เอาเอาผู้ละอันบ่แม่นอย่างละอัน
มาครับ <laughs>
คนละหนึ่งชิ้นนะคะ เพราะว่าหลายคนมาก โอเค
มันจะบ่คบกัน อยากได้แป้งเกาแป้ง
หยิบเลือกได้เลยค่ะพ่อ
เออ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปไปกระโชคดีไป
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อประภากรนะคะ ที่สมทบค่าเหมาน้ำช่วยกับหนูนะคะ ขอให้พ่อร่ำรวยๆนะคะ พร้อมที่จะแจกความสุขแล้วค่ะ หยิบได้เลยค่ะ แม่เอาน้ำด้วย เอาน้ำด้วยค่ะ
สามคนนะสามขวด
ได้ พี่พี่โมหยิบไปสามขวดนะคะ เพราะว่าให้พี่นุกเกอร์กับพี่เก่งด้วยนะคะ
อ๋อเย็นมือ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปถ่ายสัมผัสดีกว่า พี่เข้มข้น
อย่างเหรอ
เต้นให้ดูก่อน เต้นให้เบิ่งก่อน เต้นให้ดูก่อน
เต้นท่าอะไร
หนึ่งสองสาม
เต้นสามสี่
สามสี่ โอ้โอ้เย่ พี่นุกเกอร์
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากบ้านน้องฮักแพงด้วยนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปให้พี่เก่งไป
ได้ค่ะ
เอาไปให้พี่เก่งเลย
เลือกได้เลยค่ะ คนละหนึ่งชิ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาอะไรก็ได้ไปให้มัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาแป้งก็ได้
ขอบคุณค่ะ พ่อคะเอาน้ำขอบคุณค่ะ คือเอาอะไรก็มูแท่นี้
ฮะ พี่เก่งไง อันนี้พี่เก่งอันนี้พี่มู ส่วนพี่นุกเกอร์เอาแล้ว ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ
ไปเอาสารส่งไป
กาโตมาแล้ว ขอบคุณค่ะแม่
นะครับเหลือที่จะขาดให้มันเหลือครับ
พี่เอกขอบคุณค่ะ
เจียอยู่อีซินเน่
งวดไทยขออ่างเปาหน่อย
จุบ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้หนึ่งชิ้นแล้วก็น้ำนะครับ ผมก็ไม่อยากได้ปันไหนหรอกครับ
เอามา
ผมก็ไม่อยากได้ปันไหนหรอกคนละหนึ่งชิ้นแล้วก็น้ำนะครับ อาจารย์ดนตรีครับ อาจารย์ไอ้ลงเอาครับ
เบิดก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แซม พี่ได้จะอวยพรไหมคะ
ก็ขอให้ปังๆมันหมาน ตุตรุษจีนตรุษจีนปีนี้ก็ขอให้ ดังๆหมานๆตลอดไป
ขอบคุณค่ะ เช่นกันนะคะ กาโตะต้องเอาอาหาร ขอบคุณค่ะ
ตั้งด่านเอาน้ำเปล่าเลยก่อนคุณเดียวไม่ต้องหรอกน้ำเปล่าน้ำได้
อันนี้อาจารย์อะไรนะคะ
อาจารย์พ่อที
พ่อทีค่ะ มีอะไรจะอวยพรไหมคะ
อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วเรารวยๆแล้วก็อ่างานเยอะๆนะครับ แล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
น้ำเปล่าป่ะเนี่ย
เสียก้มมากกับสิพร้อมแก้มข่อยซะละ
โอ้ โอ้
แก้มแม่ขั้วมาได้แท้แม่ขั้วมีผัวแล้ว ว่านอกใจ
เจ็บปวดเลย
ก้มไปก้มมาจะมาหอมแก้มแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าลาของกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ พี่ก๊อฟมีอะไรจะอวยพรไหมคะ
ครับผมขอให้อีลานะครับผมจากที่ปัง ปังอยู่แล้วก็ให้ปังปังยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมให้แบบว่ามีคนหาคนหอมแล้วก็มีคนเมตตาหลายๆนะครับผมให้อีลาประสบความสำเร็จในปีนี้น้ำนะครับผมก็ฝากติดตามน้ำนะครับขอบคุณ
เช่นกันนะคะ ขอบคุณพี่ก๊อฟสลันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแพงนะครับฮักแพงครับดังๆปังๆไปเรื่อยๆเด้อ
กันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะพี่โด พี่โด ขอบคุณค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ พ่อซินเจียยูอีซินนี้ฮวดไซขออ่างเปาหน่อยค่ะ
ไม่ได้เตรียมเลยลูก
เลือกได้เลยค่ะพ่อ
ครับลำลำเรื่อยๆครับผม
ขอบคุณค่ะ เลือกได้เลยค่ะพ่อ
ไปเอาน้ำอุ้ยยังไงน่ะ มีเสื้อจิกเสื้อกินว่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนละหนึ่งชิ้นนะครับ
พี่ออร์แกน มีอะไรจะอวยพรหนูไหมคะ
ฮะ
อวยพรหนูแน่นี่นี่
ครับก็ให้เฮงๆรวยๆปังๆเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาเลยค่ะเลือกเอาเลยค่ะ พ่อติ๊ก
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมอยู่ดีมีแห้งได้อีหลาเด้อชินเจียโยอีชินนีหัวใช้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยกินน้ำแดง
ครับเครื่องใส่เครื่องซอยสบู่ยาสีฟันแป้งครับผม
เอาละสวัสดีครับโอเคสวัสดีครับ
คนละอย่างนะครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ
ยังสี่ได้เลยมันเนี่ย
เอาอย่างเดียวเนาะ อวยพรลูกๆหน่อยนะครับพ่อพ่อคอนวอยก็อวยพรลูกๆหน่อยนะครับ
ว่าอวยพรน้อง
อวยพรเขากระมูนั่น
แม่นโอ้ย
โอ้ยถ้ามาเถาเบาๆกับเจี๊ยบเลย
เอามันยาซาวันเหี่ยวยังเก่า
อิหยังก่อนแม่
ผู้ใดเอาน้ำสีไปมาใส่แก้วเด้อห้าบาทอย่าขาย
พี่แทน เมื่อยบ่ค่ะกลางเต้นให้หนู
เมีย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ พี่ไอดีนค่ะ เรื่องน้ำได้เลย
แคร์นะ บอกเลยว่า
หนูไม่แคร์นะ
เปลี่ยนก็ได้
พี่ไอดีนค่ะ พี่ไอดีนค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหลืออาจารย์เหลืออาจารย์ขบวนแบบนี้
ขอบคุณค่ะ พี่ไอดินมานี่หน่อยทำคอนเทนต์กับหนูหน่อย
อีกแล้วนะเอาเลย
ขอบคุณค่ะ พอโทรศัพท์พอละ ครบไปนาทียัง เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะถามพี่นะ โอเค ไปเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย